ครับสวัสดีครับพบกับจ่าแหยมคนเดิมนะครับไอ้หนุ่มซอกกราวนะครับวันนี้ก็ มาพบมาเจอนะครับตามเรื่องลุงพลเจ๊อุ๊บเหมือนเดิมนะครับ ส่วนเรื่องคดีความนะครับไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่ามัน จบไปแล้วครับเราอย่าไปซีเรียสเลยเรื่องคดีความครับลุงพลก็ พ้นข้อกล่าวหาทั้งหลายทั้งปวงนะครับไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเราก็จบไปไม่ต้องไปตาม ไม่ต้องไปล่าสุดรู้ตัวผู้ต้องหาไม่ต้องแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีอยู่แล้วนะครับ อ่ะผมก็มาตามข่าวคราวนะครับเรื่อง ลุงพลต่อนะครับลุงพลป้าแตนนะครับเตรียมเล่นหนังแล้วนะครับอ่ะ นะครับหลังจากที่พี่อุ๊บนะเคยออกมาโพสต์รอบหนึ่งนะครับว่า ลุงพลป้าแตนนะครับจะมีเล่นหนังครับก็มีบางท่านนะครับไปต่อว่าพี่อุ๊บนะครับว่า ลวงโลกบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่ง หนังบางเรื่องครับมันต้องรอเวลานะครับที่เหมาะสมนะครับล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับด้านเจอุ๊บนะครับจัดให้นะครับตามฉบับของแกนะครับเวอร์วังอลังการตัวแม่เหมือนเดิมนะครับผมนะครับเตรียมพบกับซีรีส์นะครับเขย่าขวัญนะครับเรื่อง แรกของลุงพลป้าแตนนะครับประชันบทบาทกับพี่อุ๊บ แล้วก็มีดารามากมายนะครับ ร่วมในซีรีส์ด้วยนะครับประชันบทบาทนะครับพี่อุ๊บก็ นะครับเรื่องนะครับ ซีรีส์สยองขวัญเรื่องมั่งมีสีศพนะครับเตรียมสยองขวัญเร็วๆนี้นะครับทางช่อง 5 นะครับซึ่ง ตอนของพี่อุ๊บนะครับลุงพลป้าแตน เป็นตอนที่ 6 นะครับชื่อซ้ายมือซอย 3 แยก 2 นะครับ ซึ่งเจอุ๊บนะครับรับบทเป็นเจ3นะครับหรือซ้อ3นะครับไม่ใช่ซ้อ4นะครับผมนะครับชอบดูถูกคนจนนะครับซึ่ง แล้วก็ปากจัดนะครับด้านเจอุ๊บนะครับก็บอกว่าไม่ตรงกับใจนางฟ้าอย่างพี่เลยนะครับว่าอย่างนั้นแต่บ้าผู้ชายก็มีส่วนนิดๆว่าอย่างนั้นนะครับผมนะครับชอบแต่งตัวนะครับใส่ทองโตนะครับ เท่าโซ่รถเกรดนะครับ <laughs> นะครับผมนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟนะครับแต่เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังก็มีธุรกิจสีเทานะครับเป็นหม่อมเป็นเจ้านะครับ เป็นเจ้ามือหวยแล้วก็เป็นเจ้ามือไฮโลนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ มีเชื้อเจ้านะครับ ส่วนบทลุงพลป้าแตนนะครับซึ่งรับบทเป็นสามีภรรยานะครับตรงๆเลยนะครับง่ายๆนะครับ จะได้เป็นธรรมชาตินะครับจัดให้ตามใจ FC แฟนคลับเลยนะครับ ลุงพลป้าแตนนะครับก็รับบทเป็นลุงกับป้านะครับของเจ๊อุ๊บแล้วก็เป็น พ่อ แม่ของพระเอกนะครับจิตใจดีสุภาพนะครับขยันทำมาหากิน แต่มีฐานะยากจนนะครับมีชีวิตที่น่าสงสาร สุขภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ทางด้าน FC แฟนคลับนะครับก็อย่าคิดมากนะครับเพราะหนัง ก็ต้องมีบทนิด <laughs> นะครับก็เตรียมลุ้นเตรียมชอบนะครับ บทบาทการแสดงนะครับให้ชมเป็นการบันเทิงนะครับผม ก็อย่าไปบอกว่าลุงพลไม่เหมาะกับบทตัวนั้นป้าแตนไม่เหมาะกับบทตัวนี้นะครับบท มันก็คือบทนะครับหนังก็คือหนังนะครับยังไง FC แฟนคลับนะครับ เตรียมรับชมทางช่อง 5 นะครับ เริ่มถ่ายทำนะครับเดือนนี้นะครับก็คือเดือนตุลานะครับปลายปลายเดือนนะครับแต่จะเริ่ม on air ตอนไหนนะครับ จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผม นะครับ มีบางคนก็นะครับ รอชมนะส่วนมากนะครับ FC แฟนคลับนะครับรอชมนะครับ พิมพ์ข้อความมารอชม รอติดตามนะครับ ขอให้พี่อุ๊บเนรมิตลุงกับป้าแจมๆเลยนะครับ แล้วก็มีบางท่านก็จะรอติดตาม on air ตอนไหนนะครับถามมากมายก่ายกองเลยนะครับ FC แฟนคลับลุงพลนะครับผม นะครับ ส่วนเรตติ้งนะครับน่าจะพุ่งกระฉูดนะครับเพราะดูจาก ยอดคอมเมนต์นะครับเยอะมากมายก่ายกองนะครับก็บางท่านก็บอกว่า ยังไงจะรอดูให้ได้นะครับส่วนเวลากี่โมงกี่ยามเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผม นะครับ นี่นะครับข่าวคราวใหม่ล่าสุดนะครับของลุงพลนะครับ ก็ เล่นบทง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องยุ่งวุ่นวายนะครับก็คือเป็นผัวเมียกันเลยง่ายๆสามีภรรยานะครับลุงพลป้าแตน ก็น่าจะเป็นธรรมชาติดีนะครับ FC แฟนคลับก็ดีใจ นะครับบอกรอลุ้นนะครับว่าลุงพลจะเล่นหนังตอนไหนก็ได้เล่นสม อยาก FC แฟนคลับเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมนะครับติดตามรับชมนะครับ ส่วน จ่าแย้มคนเดิมนะครับก็จะเอาข่าวสบายๆแบบนี้มาเล่าให้พี่น้อง FC แฟนคลับได้ฟังนะครับ ส่วนมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมารายงานอีกทีนะครับลาไปก่อนนะครับ แล้วอย่าลืมพบกันใหม่นะครับอย่าลืมติดตามให้กำลังใจจ่าแย้มด้วยครับสวัสดีครับ